โอเคครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ Glacius ใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในด่าน Stormtube เป็นจุด ต่อจาก อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น โซนกลางหรือรถไฟกลางนั่นเองครับ หลักๆที่ต้องมีมีตำแหน่งนี้นะครับ คือเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับ ในการเล่น map Stormtube คือจริงๆเนี่ยผมผมลืมพูดไปใน อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือในด่าน Stormtube เนี่ยฝั่งกันมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่เรื่องตำแหน่งการเล่นนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเชื่อมกันในทุกตำแหน่ง สามารถที่จะยิงกันได้หลายจุดหลายมุม คือ ไม่จำเป็นต้อง fix ตัวเสมอไปนะว่าตรงนี้ต้องเล่นเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้ลองไปเล่นดูนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้คนนึงสองคนอะไรเงี้ย จริงๆเล่น A ใกล้สอง อาจจะมีหน้า A คนนึงก็ได้อะไรเงี้ย คือมันเล่นได้หมด อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหน ถนัดแบบไหน แล้วเราเจอทีมแบบไหน เราสามารถที่จะเปลี่ยนเล่นได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะ ต่อไปก็เป็น รถไฟกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญกับเกมมากๆนะครับ ถ้าเรา คือเราขาดไม่ได้เลยดีกว่า คือทุกทีมต้องมีครับ ถ้าเล่นดัน อ่า แต่ว่าผมจะแนะนำ เพราะว่าส่วนใหญ่จะดันนะครับ ถ้าไม่ดันเนี่ยเขาจะเล่น อาจจะไปเล่นหน้า A ครับ ตัวอักตัวนี้ อ่า โอเค มาเริ่มกันเลยก็ ถ้าเป็น เอาส่วนตัวผมละกัน ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ย เวลาผมเล่นรถไฟกลางนะครับ มาถึงเนี่ย ผมจะอยู่บนรางนี้นะครับ ผมจะปาระเบิดช่วย A ถ้า A ไม่ลงไว ผมก็จะหันมาเล็งตรง อ่ะ โซนท่อกลางก่อน เพราะว่าทีมแข่งส่วนใหญ่สมัยนี้นะครับ เน้นลงท่อสีกลางไว้เพื่อที่จะมาคุมโซน เราได้แจ้งตำแหน่งให้เพื่อนถูก แล้วก็สามารถที่จะทำเกมได้ง่ายนะครับ เพราะว่า อ่า ไม่ใช่สิ จะบอกว่า point สำคัญเลยอ่ะ ของด่าน Stormtube ก็คือทางสีกลางนั่นเอง ที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะลงมาไว แล้วตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ปะทะกับตัวนี้นะครับ ผมจะยิงแฮกไปก่อนจังหวะแรก มันไม่ได้โดนจนตายหรอก อ่า สิ่งแรกผมมาทำก็คือ รู้ว่าลงแล้ว คือที่ผมแนะนำเล่นแบบนี้ ถ้าเราไปเล่นเปิดมุมเลยเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ คน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจังหวะขึ้นเนี่ย คือรถไฟกลาง เขาจะลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว เราจะโล่งๆนะครับ แล้วเรามารูนิดเดียวเนี่ย เขาเปิดกว้างกว่า เขาสามารถยิงรอมาได้ แต่ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาลงแล้วเนี่ย เล็งจากไกลๆที่ผมบอกนะครับ ผม พอผมเห็นลงปุ๊บ ผมก็ปาระเบิดดักไปเลย เวลาปาระเบิดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปาเข้าไปในรูนี้นะครับ เนี่ยไอ้รูข้างมัน อ่า อย่างเงี้ยปาติด นี่เดี๋ยวผมปาให้ดูใหม่ เนี่ย มันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ จริงตรงนี้มันก็ปาได้แล้วเนี่ย เนี่ยปาให้มันเข้ารูบันไดใต้บันไดเนี่ยครับ มันจะโดนทั้งม่านฟ้า อ่า ม่าน ม่านทางสีกลางนะครับ ถ้าเราปาติดกล่องเนี้ย เราเขาหลบใน ใน ในม่านก็จะไม่โดนนะครับ ถ้าปาอย่างเงี้ย เราจะค่อนข้างที่จะเล่นง่าย เสร็จปุ๊บ เวลาเราขึ้นรถไฟกลางมาเนี่ย พอเราปาระเบิดเสร็จปุ๊บ เขาจะต้องหลบระเบิดเราไปทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าปาแบบที่ผมบอกอะ หลบออกขวาก็ต้องขวาสุดออกมาข้างหน้าครับ โล่งๆ เพื่อนเราก็สามารถยิงได้ด้วย หลบซ้ายเราก็ยิงรอได้นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเล่นรถไฟกลางก็คือ เป็นไปได้นะครับ พยายามอย่ายิงกระจกทิ้ง ยิง อย่ายิงกระจกทิ้งก่อน ถ้าเขาไม่ยิงนะครับ เพราะว่าฝั่งตรง อ่า โซน โซน โซนถังสีไกลเนี่ย ของฝั่งตรง ฝั่งบุกเนี่ย เวลาเขาบุกกันเนี่ย พวกตัวอาร์คอะลงมา เขาจะต้องปาควันก่อน เพื่อปิดไม่ให้ ตัวอาร์ค อ่า ฝั่งเราเนี่ย ไกลๆเนี่ย สามารถที่จะยิงฝั่ง ฝั่งเขาได้นะครับ เพราะมันจะมีคิดคู่ที่วนมาหรืออะไรเงี้ย เข้ามาประชิดใกล้ตัวเราอะ ถ้าเขาควันเนี่ยให้เพื่อนเนี่ย เขาก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ยิงกระจกทิ้งเนี่ย เราสามารถที่จะมองทะลุควันได้ แล้วก็ยิงฟรีได้อะไรเงี้ย อ่า การเล่นรถไฟกลางเนี่ย มันต้อง ผิวพอสมควรเลย แล้วก็ ต้องรู้มุมหลากหลายนะครับ มันจะมีมุมอย่างเช่น ยืนปิดมุมใดมุมหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะ ผมจะให้ดูแล้วกัน อย่างนี้นะครับ อ่ะ อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยคือหน้าบีมจะยิงไม่ได้ เห็นปะ อย่างเงี้ยหน้าบียิงไม่ได้ แล้วก็อย่างเงี้ยทนหนึ่งก็ยิงไม่ได้ เราเล็งแต่หน้าบีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี อ่ะ มุมแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เราต้องรู้ว่าตรงไหนเนี่ย เล็งตรงไหน ทางที่ดีเราต้องอย่ายืนเปิดให้เขาสามารถยิงได้เรา มากกว่าหนึ่งมุม อ่า เนี่ย ถ้าวนมาเงี้ยเรายืนตรงนี้ใช่ไหม อ่า นี่ว่าหน้าบียิงไม่ได้ ตรงนี้เล็งหน้าบี ตรงอื่นยิงไม่ได้อะไรเงี้ย เห็นปะ เนี่ยมันจะมีมุมตลอดให้เราได้เลือกเล่นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้กับสถานการณ์ตรงนั้นยังไง แล้วก็ อ่า ข้อเสียของการเล่นไฟกลางก็คือ เขาเนี่ยจะเห็นเงาเรานะครับ เขาสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราเนี่ยจะโผล่ขึ้นมานะกระจกรูไหนอย่างเงี้ย บางที อ่า บางทีนะ เขาจะยิงรอมาก่อนตามรู ท้ายดีเราควรระเบิดไล่เขาก่อน แบบโผล่ไปปาระเบิดไล่ปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อย ไม่ต้องโผล่ไปหรอก แค่แบบโผล่แค่นี้ก็ปาระเบิดได้ละ แล้วเราก็ค่อยโผล่ขึ้นไปยิงตามที่เขาหนีระเบิดไปนะครับ อ่า แล้ว ถ้า ถ้าแบบเราโดนวนหนักๆอ่ะ เดินโดนคิดคู่เนี่ยวนมายิงใช่ไหม เราก็ให้เพื่อนเราอีกคนอ่ะคิดคู่อ่ะมารอช่วยกันใกล้ได้ปิดมุมครับ รอยิงตัวที่วนเข้ามา แล้วตัวเราเนี่ยฉีกไปเล่นตรง อ่า ไกลๆของรถไฟนะครับ ตรงอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าตรงไหน นี่ครับ อีกฝั่งของรถไฟก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นตำแหน่งที่ ต้องบอกว่าเห็นได้แทบจะหมดของโซนฝั่ง B เลย แต่ว่า การที่เราถอยมันเนี่ยเราก็ควรที่จะให้มีเพื่อนเนี่ยมารอซ้อนอ่าตรงทางขึ้นรถไฟกลางนะครับไม่งั้นถ้ามีตัววนไปเนี่ยแล้วเรายิงไม่ทันเนี่ย โอกาสที่เราจะไปตุ๋ย A เพื่อนเราที่ดันอยู่อ่ะก็มีมีโอกาสสูงนะครับค่อนข้างสูง หรือเราจะหันไปเล็ง B อย่างนี้เลยก็ได้ครับแบบปิดมุมเล็งแต่ B เงี้ยไล่ให้เพื่อน อ่าปล่อย B ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องยิงไม่ต้องดูนะครับให้ไปช่วยทางอื่นก็ได้ หรือจะออกมาเล่นตรงหน้ากล่องนี้ก็ได้ครับตรงกล่องนี้เราก็สามารถปิดอ่าเลือกที่จะปิด ทางละมุมอ่า อย่างเงี้ย ทีละทางครับขออภัยอ่าปิดทีละทางแล้วก็หันดูอีกทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถช่วยเพื่อนยิงตัวอาร์คที่เล่นโซน B อยู่ได้นะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนยิงได้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับในการเล่นอ่าเล่นเล่นดัด Stormtube เนี่ยจริงๆมัน ได้ตำแหน่งแหละแต่ผมจะบอกแล้วกันก็คือ เราควรที่จะยิงแฮกท่อนะครับท่อเนี่ยให้แบบค่อนข้างที่จะ แม่นนิดนึงเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบอยู่บนท่อผมจะ มันจะมีอยู่สองกรณีในการเล่นท่อนะครับ ที่ผมอ่าของผมและการคิดขึ้นเอง มันจะมีแบบว่า ยังไงอ่ะอันนี้คือไม่นับลงนะอันนี้คืออยู่บนท่อก็จะมี โผล่มาแล้วจังหวะถอยเนี่ยเขาอยู่ที่เดิม อ่าอย่างเช่นเขาโผล่มาใช่ไหมครับผมยิงไปปุ๊บเขาถอยไป ผมเนี่ยยิงไล่ที่ไหนได้เขาอยู่ตรงนี้นะครับเขายังยืนอยู่ที่เดิมอ่ะกลายว่าเรายิงไปไล่อ่ะไม่โดน หรือบางคนถอยตามกระสุนนะครับยิงแฮกตามไปเนี่ยยังไงก็ตายอ่ะประมาณนี้เนี่ยมันจะมีสองอย่างเราต้องรู้ว่าฝั่งตรงข้ามชอบเล่นสไตล์ไหน แต่ละคนก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ท่านี้เราจะแฮกท่อแบบเทพสัตว์รัสเซียอะไรเงี้ย แบบมึงโผล่มาเงี้ยตายแน่นอน ไม่ได้กลับ นี่ทีมแข่งเขาเล่นกันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมลืมบอกไปถ้า เราไม่ได้โฟกัสฝั่งตรงข้ามดูมากไปอ่ะคือถ้าเขาลง A เยอะเยอะมากอะไรเงี้ยคือผมมองว่าการที่ฝั่งตรงข้ามลง A เยอะมากแล้วเราเป็นคนที่เล่นรถไฟกลางอ่ะการที่เราอยู่รถไฟกลางอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ค่อยอ่าไม่ค่อยมากนะครับถ้าเราอยู่ไกลมากมากไปอ่ะ คือถ้าเราลงเขาลงจากโซน A เยอะอ่ะ ผมเราจะมาเล่นตรงรูนี้อ่ะผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่มันช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้เต็มเต็มเต็มที่เท่าไหร่ครับ ทางที่ดีเนี่ย ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเขาชอบลงโซน A อย่างน้อยสามตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้เรา ยืนตรงรางแล้วก็ รอยิงช่วยเลยนะครับเนี่ยเราจะได้ยิงจังหวะแรกที่เขาวิ่งโผล่มาเลยเราปาช่วยได้อะไรได้อย่างเงี้ย แล้วตรงโซนเนี้ยเราก็แค่ปล่อยให้เขาขึ้นรางมานะครับไม่ต้องมายิงสู้ แค่ถ้าเราเห็นเขาเข้ามาใกล้นะครับเราก็ให้เพื่อนหันมาช่วยนะครับเราอาจจะหลบอย่างนี้เงี้ยปล่อยเขาเดินมา ถ้าเขาไม่เอาไม่ฆ่าเราเนี่ยเขาต้องเดินเลาะรถไฟกลางไปทางขวานะครับ เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยเขาฟรีไปอะไรประมาณนี้เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ มีอะไรอีก ก็ จริงๆมัน ดูไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ไอโซนรถไฟกลางเนี่ย แต่ว่า อย่างที่ผมผมพูดไปในช่วงแรกก็คือไม่จำเป็นว่าเราต้องเลือกไฟกลางตลอดนะครับ ตัวรถไฟกลางเนี่ยอยู่ที่สถานการณ์ของ ของเกมด้วยว่าทีมเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ถ้าเราจะเล่นลึกเนี่ย ตัวรถไฟกลางมันก็ไม่ค่อย ไม่ต้อง คือรถไฟกลางเนี่ยมันจะเล่นในกรณีที่ดัน ดันซะส่วนใหญ่ คือดันเลยแหละ ดันอย่างเดียว ถ้าไม่ดันเนี่ยไอตัวอักตัวเนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะเล่นหน้า A กัน นะ หรือไม่ก็รถเหลืองอะไรเงี้ย อันนี้ที่ผมแนะนำนะครับ แต่บางทีมนะครับก็จะมีเล่นอาร์ครถไฟกลางสองก็มี หรือจะเอาคู่กับอาร์คขึ้นมารอเลยก็ได้ แล้วให้อาร์คเล่นปกติให้ผมแนะนำไปแล้วก็ให้คิดมารอวน เพราะว่ารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ชอบวนมาอะไรเงี้ย หรือจะให้คิดคู่ดันดันออกไปเอาอ่าโซนฝั่งทางสีเงี้ยก็ได้นะครับ เหมือนที่ผมได้บอกไปใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อ่าแล้วก็มีอย่างหนึ่งผมลืมพูดไป ถ้าเราดันเนี่ย คือผมพูดไป อี พี แล้วแหละ แต่ว่าไอตัวที่เป็นอาร์คเนี่ยเราไปปาดเนี่ย จริงๆแล้วอะ ไม่ไม่ใช่ดิ ขออภัยด้วยครับ มันไม่ใช่ตัวนี้ดิ มันถ้าเราดันเนี่ยเราจะเอาอาร์คไปปาดโกดังไม่ได้ มันต้องเป็นอาร์คอีกคนหนึ่งนะครับ โซน อ่า อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออภัยทีหนึ่งกันก็คือจริงๆอยากเป็นอาร์คตัวนี้ก็ได้ไปปาดห้องโกดังให้เพื่อนนะครับ เป็นตัวที่สามนะครับ ที่ผมพูดไว้ใน อี พี ก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นตัวอาร์คโซน B มาปาดก็ได้ คือตัวไหนไปปาดก็ได้นะครับอาร์คแต่ว่า จำเป็นต้องระวัง โดนตุ๋ยจากทางไฟกลางแค่นั้นเอง คือ เราต้องให้คิดคู่ไอ้ตัวเนี้ย หันมาระวังหลังหน่อยอะไรเงี้ย คือโซนอาร์ค คือตัวอาร์คโซน B ก็ต้องคอยแจ้งด้วยว่าจะมีวนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า มันต้องประมาณนี้ครับ ไม่งั้น เราอาจจะเสี่ยงโดนตุ๋ยตายหมดอะไรเงี้ย โอเค ก็ อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคการเล่นโซนกลางหรือรถไฟกลางนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วน อี พี ต่อไปนะก็จะเป็น อ่า โซน B นะครับ ก็รอติดตามกัน อี พี ต่อไปนะครับ ใน อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ yeah.